พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ทั้งหลาย บรรดาซอฮาบะห์ คือผู้ที่จะปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และพวกเขาเหล่านั้นต่างก็มีการเสียสละ ให้กับพี่น้องของเขา ให้กับบรรดาเครือญาติของเขาแม้กระทั่งว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเสียสละในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะสิ่งเดียวเท่านั้นที่พวกเขาหวังคือการมีชีวิตอย่างสุขสบายในวันโลกหน้า สิ่งที่ผมจะนำมากล่าวและนำมาเล่าจาก ชีวประวัติของบรรดาซอฮาบะห์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ดำรัสเอาไว้ในอัลกุรอาน และเป็นแบบอย่างที่โดดเด่น ที่คู่ควรแก่บรรดามุสลิมทั้งหลายจะต้องนำไปปฏิบัติและเป็นข้อเตือนใจให้กับเราว่าพวกเขาเหล่านั้นต่างมีการเสียสละต่างมีการทุ่มเท ในทรัพย์ของเขา บางครั้งเขายอมอดบางครั้งเขายอมที่จะอดทนต่อสิ่งที่เขาจะมอบให้กับคนอื่นถึงแม้ว่าจิตใจของพวกเขาเหล่านั้นมีความต้องการอยู่ก็ตามนี่คือลักษณะของชาวมุฮัจิรีนและชาวอันซอรที่พวกเขาเหล่านั้นไม่มีความอิจฉาที่พวกเขาเหล่านั้นไม่มีความโกรธเคืองซึ่งกันและกันแต่พวกเขาเหล่านั้นรักเหมือนกับพี่น้องของเขา นะครับพี่น้องครับเรื่องราวเหล่านี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงผู้ชายคนหนึ่งชื่ออบูฏอลฮะห์ อัลอันศอรี แน่นอนพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลฮัจญ์บอกว่า วะยุซิรูนะอะลาอันฟุซิฮิมวะลากานะบิฮิมคอซอซะ วะมัยยูกะชุฮะนัฟซิฮิฟะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนนะครับเป็นครึ่งหนึ่งของซูเราะตุลฮัจญ์ในอายะห์ที่เก้านะครับและอัลลอฮฺบอกว่า และพวกเขาเหล่านั้นจะให้สิทธิผู้อื่นก่อนตัวของพวกเขาเอง ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะมีความต้องการอยู่มากก็ตาม และผู้ใดได้ปกป้อง การตระหนี่ ที่อยู่ในตัวของเขา ชนเหล่านั้นแหละคือบุคคลที่เขานั้นประสบความสำเร็จ นะครับนี่ก็คือการที่เขานั้นเสียสละถึงแม้ว่า ครอบครัวพี่น้องของเขา มีความต้องการอยู่มากก็ตามแต่เขายอมที่จะมอบสิ่งนั้นให้กับผู้อื่นที่มีความต้องการมากกว่านะครับฉะนั้นพี่น้องครับเรื่องราวเหล่านี้ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นของอบูฏอลฮะห์ อัลอันศอรีเป็นชาวมะดีนะห์ นะครับหะดีษบทนี้ถูกบันทึกโดยอิหม่ามมุสอิหม่ามบุคอรี ท่านอบีฮุไรเราะห์ได้อธิบายได้เล่าว่า อะตารจุลุนรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีผู้ชายคนหนึ่งมาหาท่านนบี ฟะกอละยารอซูลุลลอฮ์ อาซาบะนีอันญะฮดุ นะครับมาหาท่านนบีและก็บอกกับท่านนบีว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์เอ๋ย ความหิวมันได้มาประสบกับฉันฉันมีความหิวนะครับมีความหิวมากมีความต้องการอาหาร ฟะอัรซะลาอิลานิซาอิฮิฟะลัมยะจิดอินดะฮุนนะชัยอานะครับนบีก็ส่งคนรับใช้เนี่ยนะครับไป ตามบ้านภรรยาว่าบ้านของภรรยานบีคนใดบ้างที่ว่ามีอาหารที่จะประทังชีวิตผู้ชายคนนี้ได้ นะครับ ฟะกอลันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะลารจุลุนยุฎอยยิฟุฮาซา นะครับปรากฏว่าคือบ้านท่านนบีเนี่ยไม่มีอาหารที่จะให้ผู้ชายคนนี้เลยอัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับ บ้านนบี นะครับ ไม่มีอาหารที่จะมอบให้กับผู้ชายคนนี้ และปรากฏว่า ท่านนบีก็เลยบอกว่าอะลารจุลุนยุฎอยยิฟุฮาซาไลละ รอฮิมะฮุลลอฮ์ฟะกอลารจุลุนมินอันซอรีนะครับนบีก็ถามว่า ผู้ใด มีชายใดบ้างที่จะรับแขกผู้นี้ในค่ำคืนนี้ขออัลลอฮ์ได้เมตตากับเขา นะครับนบีพูดเลยนะครับใครบ้างนะครับที่อยู่ณโต๊ะที่ตรงนี้เนี่ยนะครับมีซอฮาบะห์คนใดบ้างที่จะอาสารับแขกคนนี้แขกของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอมารจุลุนมินอันซอรี นะครับปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง จากชาวอันซอร นะครับอานายารอซูลุลลอฮ์นะครับฉันขอรับเองรอซูลุลลอฮ์ก็คืออบูฏอลฮะห์ อันซอรี ปรากฏว่าอบูฏอลฮะห์ ก็กลับไปที่บ้าน และบอกกับภรรยาบอกว่า ฮาซาดัยฟุรอซูลิลลาห์ นี่คือแขกของนบีนี่คือแขกคนที่มีเกียรติที่สุดเพราะเขาคือแขกของท่านนบี นะครับ แล้ว สามีเนี่ยบอกกับภรรยาบอกว่ามีอาหารอะไรอย่าได้เก็บเอาไว้ เอามาให้ผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นแขกของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอลัตวัลลอฮินะครับและสามีของนางและภรรยาของนางก็บอกกับสามีบอกว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์มาอินดีอิลลากูตุนซอบียะ วัลลอฮิขอสาบานว่าอาหารที่ฉันมีอยู่ณที่ตอนเนี้ยนะครับณเวลานี้เนี่ยมันเป็นอาหารของลูกอย่างเดียวอัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับและทำอย่างไรล่ะครับพี่น้องนี่คือแขกรอซูลุลลอฮ์และอีกอันก็เป็นอาหารของลูกเนี่ยนะครับจะทำอย่างไรดี พี่น้องครับผู้เป็นสามีบอกกับ ภรรยาบอกว่า หากว่าลูกต้องการที่จะกินอาหารค่ำ ก็จงกล่อมให้เขาหลับ นะครับจงทำให้เขาหลับทำอย่างไรก็ได้ให้เขาหลับ นะครับ แล้วก็เมื่ออาหารเสร็จนะครับก็จงปิดไฟแบบ ไม่สว่างมาก และในค่ำคืนนี้เราก็จะนอนด้วยกันในสภาพที่เรานั้นจะไม่กินอาหาร พี่น้องครับ และนางนั้นก็ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของสามีโดยที่ไม่ได้ขัดขืน แต่อย่างใด นะครับและสุดท้ายนะครับ ท่านอบูฏอลฮะห์กับผู้ชายคนนี้นะครับ เมื่ออาหารเสร็จนะครับ ถาดอาหารก็ได้วางลงต่อหน้า นะครับในสภาพที่มองไม่เห็นหน้า แล้วก็อบูฏอลฮะห์ก็แกล้งเป็นหยิบอาหารและ ในเมื่อว่าท่านไม่ได้กินอาหารนะครับเพื่อต้องการที่จะให้เกียรติกับผู้ชายคนนี้จนกระทั่งว่าผู้ชายคนนี้นั้นรับประทานอาหารจนอิ่มและก็นอนหลับไป พอ พอในวันรุ่งขึ้นนะครับแน่นอนนบีก็บอกว่าละกอดอาจิบัลลอฮุอัซซะวะญัลเอาดะฮิกะมินฟุลานวะฟุลานะนบีบอกว่าและแน่นอนอัลลอฮ์นั้นได้แปลกใจคือได้หัวเราะนะครับจากผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนั้นนั่นหมายถึงว่าอบูฏอลฮะห์ อัลอันศอรีที่เขาได้กระทำสิ่งนี้เกิดขึ้นและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ประทานอายะห์นี้ลงมาว่า วะยุซิรูนะอะลาอันฟุซิฮิมวะลากานะบิฮิมกอซอซะ นะครับและการให้สิทธิผู้อื่นก่อนตัวของพวกเขาเองนั้นถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะมีความต้องการอยู่มากก็ตามนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับความเสียสละ นะครับการมอบสิ่งที่พวกเขานั้นมีความทุกข์อยู่แล้วแต่อยากจะให้พี่น้องได้มากกว่าตัวเขาเองแม้กระทั่งอาหารของลูกที่จะไม่มีกินพวกเขาก็ยอมเสียสละได้ นะครับเป็นเหตุการณ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ชมเชยพวกเขาเหล่านั้นบรรดาซอฮาบะห์ที่มีเกียรติสูงสุดผู้ที่ใกล้ชิดต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นหวังว่าเรื่องนี้คงจะเป็นข้อคิดให้กับเรานะครับถึงแม้ว่าเราไม่อาจจะปฏิบัติตามแบบอย่างอย่างดังที่ซอฮาบะห์เขาได้ปฏิบัติแต่เราควรนำเรื่องเหล่านี้มาเล่ามาบอกเพื่อต้องการที่จะเตือนสติและช่วยเหลือกับพี่น้องของเราในยามที่เขายากลำบากหวังว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะได้ ให้ความเมตตากับเราและพี่น้องทั้งหลายในการใช้ชีวิตในโลกนี้โดยเฉพาะในวันโลกหน้าด้วย